นึ่งสองสาม
อ๋อ โคตรอร่อยอ่ะ
อ่ะ
อืม
กินอีกไหม
มีคนบอกหมายว่าจะทำกุ้งสดให้กินนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปรอดูว่า โจจะทำเป็นเมนูอะไรนะคะ อุ้ย
ร้อย หนึ่งตัว
ไหนทำเมนูอะไรให้กิน
อยากกินอะไร
กิน กินอะไรดีอ่ะ กินอะไรดีอ่ะ ทุกคนว่ามายจะกินอะไรดีคะ กินอะไรดีล่ะ ฮะ กินส้มตำดีไหม สิบตัวนะคะสิบตัว ตอนนี้นะคะ ดูทรงแล้วเหมือนว่าจะไม่พอก็เลยมาเอากุ้งเพิ่ม ใหญ่ไหมอุ้ย
แค่นี้พอตัวใหญ่
นี่ตัวเบลเลอร์นะคะ คนคนนี้เขาเซียนในการจับกุ้งแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้นี้ตอนมาจับรอบแรก <laughs> ตอนมาจับรอบแรกมันยังวิ่งหนีอยู่เลย
ตัวนะครับ
นี่
แถมแถมแถม
แถมแถมด้วยเหรอ
นี่แหละเร็วโอ้โห
ไหนไหน เอ้ยเอ้ยไปเร็ว ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เอากุ้งกลับมาบ้านแล้ว มีกี่ตัว
มีสองตัวครับนี่
ไม่ใช่
จุ้ง
อันนี้นะคะจะเป็นกุ้งกุ้งแม่น้ำนะทุกคนคือ เราจะเอามาทำเมนูอะไรทุกคนรอดูกันเลย แต่แน่นอนว่าไม่ใช่เผาแน่นอนจ้าเพราะนี่มันมืดแล้ว <laughs> ตอนนี้ให้ทายว่ากี่โมงทุกคนตอนที่มายกับโจกำลังทำสิ่งนี้อยู่ให้ทายว่ากี่โมงลองคอมเมนต์มานะ เรามีทั้งหมดกี่ตัวตัวเอง สิบ หกตัวนะคะสิบหกตัวนี้เราจะเอาไปทำอะไร รอดูกันได้เลยจ้าบอกเลยว่าแซ่บ
วันนี้เริ่มจากฝีมือมายก่อนเลยแล้วกันนะคะ มายจะทำอะไรทุกคนดูเลยค่ะ นี่เริ่มจากการละลายน้ำตาลปึกก่อนนะคะ เขาเรียกว่าน้ำตาลปึกหรือเปล่านะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ จากนั้นเนี่ยมายก็จะใส่โชยุลงไปแบบนี้เลย เริ่มเดาได้แล้วไหมคะว่ามายจะทำอะไร คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยก็เอามาพักเอาไว้ก่อนนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ ระหว่างที่มายต้มทุกอย่างอยู่นะคะ โจก็ช่วยซอยกระเทียมซอยพริกเอาไว้เตรียมรอให้มายแล้วล่ะค่ะ ฝีมือการซอยสุดยอดมาก จากนั้นเอาพริกกระเทียมไปใส่น้ำดองที่แช่ไว้ได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการล้างกุ้งของโจกันนะคะ ทุกคนดูนี่สิคะ โจลืมถ่ายไว้ค่ะ ตอนเทโซดาลงไป แช่โซดาไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำออกได้เลยค่ะ เราก็จะได้กุ้งตัวแน่นๆ เน้นๆ เนื้อเด้งๆ ฟูๆ แบบนี้อย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะ ทุกคนดูตัวกุ้งสิน่ากินมาก ตอนนี้นะคะ น้ำดองที่มายแช่ไว้ในตู้เย็นเนี่ยก็เริ่มเย็นได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะเอาตัวกุ้งนะคะ ลงไปแช่ในน้ำดองแบบนี้เลย แช่ไปเลย
นี่กุ้งดองซีอิ๊วสูตรมายเองนะคะ จะบอกว่าเกิดมานะเพิ่งเคยกินกุ้งดองซีอิ๊วครั้งแรก เพราะว่าตอนเด็กๆชอบกินกุ้งดองน้ำปลามากใช่ไหมคะ กุ้งแช่น้ำปลาสิ กุ้งแช่น้ำปลาตามร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ๆก็มาแพ้กุ้งสดนะคะ กุ้งขาวที่แช่ฟอร์มาลีนเนาะ มากินไม่ได้ อันนี้ก็เลยต้องซื้อเป็นกุ้งแบบตัวเป็นๆนะคะ แล้วก็มาทำดองซีอิ๊วกินเองนะคะ เพราะว่าตอนโตมาก็คือดองซีอิ๊วมันเพิ่งมาเนาะ ก็เคยกินแต่แซลมอนดอง นี่กุ้งดองครั้งแรก เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ อร่อยไหม
มาค่ะ เรามาต่อกันที่ดูโจทำต่อเลยนะคะ ดูค่ะ ใส่น้ำปลาน้ำตาลขนาดนี้ เดาได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าโจจะทำเมนูอะไร กุ้งแช่น้ำปลาแน่นอนค่ะ แล้วที่สำคัญต้องมีซีฟู้ดเด็ดๆด้วยนะคะ รอดูได้เลยว่าโจจะทำซีฟู้ดยังไง นี่เอากุ้งลงไปดองในน้ำปลาแบบนี้เลย ไม่ใช่ดองสิ แช่น้ำปลานะคะ ติดพูดคำว่าดองมากเลยค่ะทุกคน โอ้ยเห็นแค่นี้ก็น้ำลายสอแล้วเนาะ น้ำปลาคือสีเงาแวบน่ากินมากเลยค่ะ ไปต่อกันที่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดกันค่ะ ใส่พริกใส่กระเทียมเข้าไป แล้วที่สำคัญขาดไม่ได้ ผักชีนั่นเองทุกคน ใส่ผักชีแล้วมันทำให้หอมมากๆเลยนะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ เราจะปั่นทุกอย่างให้เข้ากันค่ะทุกคน มะนาวจึ้งๆ ต่อด้วยน้ำปลาค่ะ ทีนี้ก็ถึงเวลาปั่นแล้วค่ะ
ทาดาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เสร็จแล้วจ้า
นี่อันนี้เป็นกุ้งดองซีอิ๊วฝีมือมาย แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลาฝีมือโจนะคะ
กุ้งแช่น้ำปลา
ยังไม่หมดเท่านี้
มีซีฟู้ดด้วยครับ
สูตรเด็ดนี่เราตักแบ่งมานะคะ เมื่อกี้คือแบบปั่นไปแล้วเยอะมาก ก็เลยตักแบ่งไว้นะคะ
มา
ไว้กินไม่ได้หลายมื้อ
ต้องให้มาชิมก่อน ขออนุญาตใช้มือนะครับเพราะว่าให้มายกินนี่ทุกคนกุ้งตัวใหญ่มาก
ไหน เฮ้ย เฮ้ย
ซีฟู้ดครับครั้งแรกของมายครับ
ตื่นเต้นนะเนี่ย
ไม่ได้ครั้งแรกเดี๋ยวนี้นานแล้ว
ไม่ใช่ค่ะคือไม่ได้กินมานานแล้ว คือกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยกินตั้งแต่เด็ก แต่ว่ากินด้วยกุ้งขาวนะคะ ไม่ใช่กุ้งนี้ แล้วก็มารู้ทีหลังว่าแพ้
ใช้ฟอร์มาลีน
อืม ก็เลยต้องเลิกกินไป
อ่ะ
แต่ว่ามันอร่อยอะเนาะ
อ่ะ
กินเยอะจนแพ้ทุกคน
ชิมก่อน
อ่ะเอา เอาทีละอย่าง เอายังไงดี เอาอย่างงี้เอาอย่างงี้
ก็เนี่ยไม่เป็นไรอ่าหนึ่ง
เอาอย่างงี้
อ่าหนึ่งสองสาม
อ๋อ
<laughs> ดูจิ้มให้
เหนียวมากคุณ
เหน็บมาก
อืม อร่อยมากเลยทุกคน เออ
ครับ
จิ้มซีฟู้ดแซ่บเวอร์
เหรอ
แซ่บมาก โคตรเผ็ด เราใส่พริกเกลือกี่เม็ดคะเนี่ย
แก้มได้ แก้มผักได้อ่ะตาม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 
อืม
อืม อื
อืม
มไปแล้วนะ
อร่อย
ดูกี่โมงก็เมนต์มาด้วยนะทุกคน ตอนนี้เวลา สี่ทุ่มสี่สิบสอง
ใช่
สี่ทุ่มโอ้สี่ทุ่มสี่สิบสองไปแล้วครับ
อืม
ไปกินก่อนนะครับ
แต่ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่มายจะได้กินครั้งแรกจริง เพราะว่าตอนเด็กอ่ะชิมด้วย
จะชิมไหม
เพราะว่าตอนเด็กอ่ะ มันมีแต่กุ้งขาวแช่น้ำปลาใช่ไหมคะที่เขาขายตามร้านอาหารอ่ะ แล้วพอมายรู้ว่ามายแพ้ฟอร์มาลีนอ่ะ
นี่
แล้วหลังจากนั้นอ่ะ กุ้งดองเกาหลีอ่ะก็เริ่มเข้าประเทศไทย <laughs> แล้วมายก็รู้ไปแล้วว่าฉันแพ้ฉันก็เลยกินไม่ได้อีกเลย
ทุกคนดูนี่โอ้โห
นี่ทำเองเลยนะคะ
ฉ่ำข้าวเหนียวมาก
คือมายมายเป็นคนชอบมายเป็นคนชอบดองอันนี้มากแซลมอนดอง แต่ไม่เคยซื้อกุ้งมาดองเอง
นี่นะครับนี่นี่ทุกคนดู
เอ้ย ต้องจิ้มอันนี้ด้วยเหรอ
อ๋อ แบบสดๆเหรอ โอเค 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 เดี๋ยวเปลี่ยนให้ เดี๋ยวเปลี่ยนให้
เดี๋ยวมันจะเผ็ด
โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับครับครับ
อันนี้เลยดีกว่า เอาสดๆเลย
อ่าสดๆนี่ทุกคนดูก่อน
ตัวเองแต่ว่ามัน
อ่ะ
ตัวเองมันต้องอันนี้มันกัดยากถือเลย
อ่ะ
เขาถือเอง
โอเคอ่ะ อ่ะ ให้ทุกคนดูด้วย
ทุกคนดูกุ้งดองซีอิ๊วมานะ
อืม
อืม
เป็นไง
โคตรอร่อยอ่ะ
อ่ะ
อืม
กินดีไหม
ไม่ออก
<laughs>
ทุกคนมันอร่อยมากเลยอ่ะ จากใจคนที่เพิ่งเคยกินครั้งแรก อร่อยจริงๆนะทุกคน ถึงว่าทำไมคนชอบกินกุ้งดองจังเลย
ไหนผมชิมก่อนครับ
อืม
โอ้ ชิมก่อนนะ
ถ้าเกิดเป็นกุ้งขาวมันน่าจะอร่อยกว่านี้ใช่ไหม เพราะว่าอันเนี้ยคือมันอ้วนไง มันไม่ค่อยช่ำน้ำ ช่ำนะ
อืม
ชุ่มน้ำ ทีนี้เขาก็ทำน้ำข้นมากมันก็ชุ่มน้ำ
อร่อยอ่ะ
ถ้ามันเป็นตัวเล็กๆมันน่าจะแบบดูดน้ำได้เยอะกว่านี้ป่ะ
สุดยอด
หรือว่าอันนี้เยอะแล้ว หรือว่าเหมือนกันเลยที่รัก
แบบนี้นะ
เหรอ อืม อร่อย โอเคทุกคนไปหาทางกินได้ละ เดี๋ยวไว้จะซื้อมาทำกินบ่อยๆนะ อร่อยจริง
แต่แค่กุ้งนี้มันจะเหนียวไง
อืม มันเหนียวมันเคี้ยวยาก
มันเหนียวมันหนึบแต่มันก็แบบกุ้งขาว เพราะมากินกุ้งขาวไม่ได้
อืม
ไปแล้วครับ
พยายามพูดปลอบใจว่ามันอร่อยกว่ากุ้งขาว
ไปละไม่ไหวละ หิวละ ไปละ บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะ